ได้ข่าวว่าคบกันมาสี่ปีแล้วพี่ตอนนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างจางและเลือนหายไปทำไมมันเพราะอะไร
โอ้ยังไม่จางหรอกครับ ใช่
เป็นยังไงบ้างพี่ตอนนี้
ยังเหมือนเดิมครับ ก็คือสี่ปีก็ยังโอเคอยู่
ครับ
ครับ
เรียกว่าตอนนี้งานพี่ท็อปงานเยอะเข้ามาเรื่อยๆความสัมพันธ์ยังเจอกันเหมือนเดิมไหมครับ
คือเจอกันปกติเหมือนเดิมนะ
ครับ
เอ่อแต่ว่า อาจจะบางทีผมอาจจะแบบมีหงุดหงิดอะไรง่ายนิดนึง
อืม
ใช่ฮะก็เท่านั้นเองเพราะว่าพอเราทำอะไร เยอะๆเนี่ยบางทีกลับมาถึงก็อาจจะหงุดหงิดง่ายหน่อย
อืม
ทะเลาะกันบ่อย
ก็มีอะครับ ก็ทะเลาะกันเหมือนปกติคนทั่วไป ก็ครอบครัว มาจากพื้นฐานที่แตกต่างกันนะนะก็ต้องมีความเห็นไม่ตรงกันบ้างครับ
งงไหมคะอยู่ดีมีข่าวมาว่าเอ้ยอยู่ดีเราคบกันดีๆเรามาห่างกันอะไร
ก็ไม่งงอะฮะเพราะว่าเราก็ทำตัวของเราเองอะครับ
อืม
ใช่
อา
คือ
ทำไม
คือคือคือเราก็อย่างที่บอกนะฮะ
เออ
เราทำงานเราหงุดหงิดพอเราหงุดหงิดกลับมาแล้วเนี่ยหันไปหันมาอ้าว
ไปลง
อยู่นี่อย่างเงี้ยก็มีนุ่นอยู่ข้างๆก็เลยบางทีเราก็นิสัยเสียครับก็ไปลงที่เขาบ้างพอพูดอะไรแบบผิดหูนิดหน่อยก็อารมณ์เสียเกินเหตุ
กลัวเขา
ใช่
ตัวนุ่นเขาเขา
น้อยใจเหรอ
ฮะ
ตัวนุ่นเขา
กลัวเขาน้อยใจไหม
ว่าไงบ้างเขาเข้าใจไหมครับช่วงแรก
คือเขา ก็คงอาจจะไม่เข้าใจแต่เขาแบบเขาดีอะฮะคือเขาก็พยายามที่จะปรับให้เออเข้าใจเรา
อืม
แล้วก็ไม่ระเบิดกลับมาในช่วงนั้น
อืม
ใช่ก็อ่ะให้เราแบบเย็นหน่อยแล้วค่อยมาพูดกันอะไรเงี้ยก็ดีนุ่นก็ดีครับ แล้วผมเองนี่แหละเลวเอง
อย่างพี่นุ่นเขามีแบบว่าอะไรอย่างนี้เหมือนอารมณ์เหมือนพี่บ้างไหม
ฮะ ก็
หงุดหงิดอะไรเงี้ยมาลงอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยนะครับคือว่าตอนเนี้ยเออนุ่นอาจจะเป็นเพราะว่านุ่นเขาไป ทำรายการที่เกี่ยวกับธรรมะด้วย
อืม
ใช่แล้วก็สนใจในเรื่องธรรมะด้วยก็เลยเออทำให้แบบเขาน่าจะใช้ตรงนั้นนะฮะเข้ามา มีประโยชน์กับชีวิตนะครับแล้วก็เลยทำให้ผมก็ได้ผลพลอยได้ไปด้วยอืม
ทำให้ใจเย็นลงมาก
ฮะ
ได้ผลพลอยได้เนี่ยทำให้ใจเย็นลง
อะไรนะครับ ผลผลพลอยได้ของผมก็คือนุ่นก็ใจเย็นใช่แล้วก็เราเองก็รู้สึกว่าเออเรื่องธรรมะก็ ก็เป็นผลดีนะ
อืม
เราก็เพิ่งเริ่มอะครับในการที่จะแบบลองแบบศึกษาลองดูว่ามันเป็นยังไงใช่แต่ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ
พี่ท็อปนอกจากเรื่องธรรมะแล้วยังคิดจะปรับตัวเพื่อเข้าหาพี่นุ่นจากอารมณ์ร้อนๆอย่างเรามากไหม
ปรับปรับอันนี้คือส่วนที่มันแบบส่วนที่มันแย่ส่วน dark side ในชีวิตนะครับแต่เราก็พยายามที่จะปรับแต่ไม่เปลี่ยนนะ
ครับ ครับ อืม อืมอืมอืม
คือ คือโอเคเราเราเราเป็นตัวของตัวเรา
อืม
แล้วนุ่นก็ดีที่ยอมรับข้อเสียบางข้อได้แต่บางอย่างที่พอนานวันแล้วมันมากขึ้นเราก็ปรับให้มันลดน้อยลงเพื่อจูนให้ให้เข้ากันให้อยู่กันแล้วไม่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตอนนี้ก็ทุกอย่างก็ลงลงตัวมากขึ้น
ก็ดีขึ้นแต่ยังไม่ถึงมากที่สุดหรอกครับสุดท้ายก็มันยังมีอะบางเรื่องที่ไม่เข้าใจกันแล้วก็ทะเลาะกันบ้างแต่ถามว่าน้อยลงไหมก็น้อยลงดีก็ดีขึ้น
อืม
สาเหตุหลักๆมาจากอะไรครับพี่
คือมันมันสาเหตุมันเรื่องเล็กๆอะเนาะ
เออเออเออ
ใช่ไม่มีอะไรอะคนหนึงเห็นขวาคนหนึงเห็นซ้ายก็ จริงๆมันแค่นั้นเองแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ที่จะทำให้เออเราจะต้องแบบแยกกันเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ากันไม่ได้มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ อืม
มีแบบว่าคุยเรื่องอนาคตบ้างไหมคะ
เรื่องแต่งงานใช่ไหม ยัง ยังไม่คุยหรอกครับก็ คือ เราเราคิดว่าตอนนี้มันโอเคเราได้ทำในสิ่งที่เราต้องการ เราได้ในสิ่งที่เราอยากได้นะตอนนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในเรื่องครอบครัวซึ่งผมรู้สึกว่ามันต้องคิดให้เยอะกว่านี้ ฮะก็เลยเรายังไม่ได้คุยเรื่องนี้ครับ
อีกนานไหมครับพี่
ฮะ
อีกนานไหมครับ
ผมไม่ได้กำหนดเลยว่าเอ่ออายุสามสิบห้านะผมจะแต่งงานหรือว่าสามสิบแล้วผมควรต้องแต่งงานแล้ว ก็ยังไม่ได้คิดอย่างนั้นเวลาไม่ได้เป็นตัวกำหนด
อืม
มันอยู่ที่ตัวเราว่าพร้อมหรือเปล่าครับ
อืมแล้วคุณนุ่นได้พูดเรื่องนี้บ้างไหมคะ
อืม
คุณนุ่นไม่ได้พูดแต่มีแต่พี่ๆนักข่าวเนี่ยแหละครับที่ถาม
อืม
<laughs> เราก็ตอบว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ใช่เวลาของเรา แต่เราไม่ได้มองว่าโอ้เราต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆเพราะมันก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญนะฮะมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าว่าเออเราพร้อมหรือเปล่าที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัว ถ้าแต่งงานมีลูกเราพร้อมหรือเปล่าที่เป็นพ่อที่ดีของเขาอะไรอย่างเงี้ย